สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม เอ สามศูนย์สาม วันนี้จะมานำเสนอผลงานที่มีชื่อว่าเพราะทุกคนคือเจ้าพระยาค่ะ โดยไอเทมที่พวกเราสุ่มได้นะคะ ไอเทมหลักคือเรือข้ามฟาก ไอเทมย่อยที่สุ่มได้คือตุ๊กแก เครื่องคิดเลข ทองหยิบและ Virgin Cucumber ค่ะ โดยหลังจากที่ได้มีการพูดคุยและ brainstorm กันนะคะ นี่ก็คือแนวคิดที่พวกเราจะนำมาใช้ในผลงานค่ะ ทางด้านของเรือก็จะเป็นเครื่องยนต์มีกำลังสูง สามารถต้านทานการไหลของน้ำได้ ประกอบขึ้นจากเหล็กเชื่อม ของตุ๊กแกจะเป็นใต้นิ้วจะมีแผ่นลาเมลล่าที่ช่วยการยึดเกาะผนังหรือวัตถุที่อาศัยค่ะ เครื่องคิดเลขก็จะมีบางรุ่นมีแผงโซลาร์เซลล์และใช้ในการคำนวณได้ค่ะ ของทองหยิบจะเป็นมีความเชื่อว่าการทำทองหยิบและการกินทองหยิบนะคะ จะทำให้มีโชคลาภและความรุ่งโรจน์ค่ะ แล้วก็ทองหยิบเนี่ยยังมีลักษณะคล้ายกับดอกไม้สีทองด้วยนั่นเองค่ะ สุดท้ายคือ Virgin Cucumber นะคะ เราเลือกเป็นมีสีเขียวใสแล้วก็ทานแล้วไม่เมาค่ะ โดยนี่คือภาพของผลงานพวกเราค่ะ ต่อมาจะขออธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดของคอนเซปต์นะคะ คอนเซปต์ที่พวกเราคิดก็คือ เพราะทุกคนคือเจ้าพระยา ชื่อนี้นะคะ มันมีความหมายว่า เรือโดยสารข้ามฟากของแม่น้ำเจ้าพระยาลำนี้ ทุกคนสามารถใช้บริการได้ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ หรือมีสถานภาพเป็นแบบใด เพราะเรือลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับประชาชนทุกคนที่ต้องการใช้ขนส่งสาธารณะนั่นเองค่ะ โดยลักษณะภายนอกเรือนะคะ จะมีลักษณะเป็นสีเขียวตกแต่งคล้ายกับน้ำ Virgin Cucumber เพื่อให้มีความสบายตา เวลาที่เราเห็นสีเขียวก็จะทำให้เราไม่เมาเรือด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีลำโพงส่งเสียงเฉพาะเรือนะคะ เพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้ผู้โดยสารที่กำลังนั่งรอเรืออยู่ที่ท่าเนี่ยได้รู้ว่าเรือลำนี้กำลังมาถึงแล้ว แล้วก็จะยังได้รู้อีกว่าเรือลำนี้คือเรือที่ผู้พิการสามารถใช้ได้ บุคคลทั่วไปก็ใช้ดีค่ะ นอกจากนี้การที่เรือมีลำโพงส่งเสียงเฉพาะนะคะ ก็จะเป็นการส่งสัญญาณถึงเรือลำอื่นที่แล่นอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ว่าให้ระมัดระวังไม่แล่นเรือเร็วจนเกินไปทำให้เกิดคลื่นมากระทบกับเรือลำนี้จนเกิดการโคลงเคลงค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ ความเป็นเอกลักษณ์ของเรือลำนี้ ก็คือการเป็นเรือที่ประชาชนทุกคนนะคะ สามารถใช้บริการได้ โดยไม่ต้องกังวลถึงปัญหาใดๆ เพราะเรือลำนี้ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกคนในสังคมแล้วนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับวิธีการใช้งานนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ตัวท่าเรือก่อนเลยนะคะ ตรงจุดจอดเรือหรือท่าเรือนะคะ เขาจะมีฐานรับอยู่ใต้น้ำค่ะ เมื่อเรือมาจอดเทียบท่าแล้วฐานตัวนี้นะคะ ก็จะยกตัวเรือขึ้นมานะคะ ให้เสมอกับพื้นของท่าเรือ แล้วก็จะมีตัวยึดเกาะแบบพิเศษค่ะ ที่เราเห็นเป็นตัวสีแดงๆนะคะ เป็นตัวช่วยยึดเกาะเรือไม่ให้เรือโคลงเคลงเวลาที่ผู้โดยสารนะคะ เดินขึ้นหรือว่าลงเรือนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางเดินสำหรับขึ้นเรือนะคะ ก็จะเป็นทางลาดแบบไม่ลื่นค่ะ แล้วก็จะมีที่กั้นกันตกด้วยค่ะ ซึ่งทางลาดนี้นะคะ เราออกแบบมาเพื่อผู้พิการที่ต้องนั่งรถเข็นค่ะ เขาจะได้สามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกด้วย แล้วก็ผู้คนปกติก็สามารถใช้ทางนี้ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือภาพร่างภายในเรือของเรานะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาพร่างชั้นที่หนึ่งค่ะ โดยภายในชั้นหนึ่งนะคะ เมื่อเราเดินขึ้นไปบนเรือแล้วเนี่ย ถ้าเราไปทางด้านหน้าเรือก็จะเป็นที่นั่งตามปกติค่ะ ส่วนทางด้านหลังเรือนะคะ ที่เห็นเป็นสีเขียวก็จะเป็นที่นั่งพิเศษที่เอาไว้บริการสำหรับผู้พิการสตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุหรือว่าพระสงฆ์ค่ะ โดยสำหรับผู้พิการทางสายตานะคะ เมื่อขึ้นมาบนเรือแล้วเนี่ยต้องการที่จะไปนั่งที่ทางเราก็มีอักษรเบรลไว้ตรงตามทางนะคะ เพื่อเป็นการนำทางให้ผู้พิการทางสายตาเนี่ยเขาสามารถไปนั่งประจำที่ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ที่นั่งนี้นะคะ จะถูกจัดให้อยู่ใกล้กับทางขึ้นและลงเรือค่ะ และหากเป็นผู้พิการที่ต้องนั่งรถเข็นนะคะ ที่จุดนั่งที่เป็นแบบเบาะพับได้คล้ายๆรถเมล์ค่ะ พื้นที่ภายใต้เบาะนะคะ ก็จะมีตัวช่วยล็อกล้อค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเขาเข็นรถเข็นมาแล้ว ก็จะสามารถพับเบาะขึ้นไปได้ แล้วมีตัวล็อกล้ออยู่ด้านล่าง เพื่อป้องกันไม่ให้รถเข็นของเขานะคะ ไหลเวลาที่เรือแล่นนั่นเองค่ะ และภายในตัวเรือนะคะ ก็จะมีทั้งจอแสดงผลแล้วก็ลำโพงที่จะคอยประกาศเตือนผู้โดยสารค่ะ ว่าตอนนี้เรือกำลังแล่นไปท่าใดหรือจอดที่ท่าไหน เวลาเท่าไหร่บ้าง เพื่อให้ผู้โดยสารนะคะ สามารถคำนวณเวลาแล้วก็เส้นทางได้ เวลาที่เขาต้องการขึ้นเรือเพื่อไปทำธุระในจุดต่างๆ นั่นเองค่ะสำหรับเรือชั้นที่สองนะคะ ก็คือออกแบบไว้เพื่อสำหรับบุคคลที่ต้องการที่จะนั่งชมวิวตลอดทางแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ โดยที่นั่งชั้นที่สองนี้จะถูกออกแบบมาเป็นดาดฟ้าเปิดโล่งค่ะ มีที่นั่งเป็นรูปดอกไม้ลักษณะคล้ายกับทองหยิบค่ะ ที่ตกแต่งด้วยลายไทยนะคะทำให้ผู้โดยสารที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถไปนั่งถ่ายรูปแล้วก็ลงเช็คอินได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเราสังเกตเห็นนะคะ ตรงท้ายเรือนะคะ ก็จะมีเสื้อชูชีพนะคะ ให้บริการอยู่ทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสองเลยนั่นเองค่ะเรามีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เอาไว้นะคะ โดยแผงโซลาร์เซลล์นี้นะคะ ถูกติดตั้งไว้เพื่อเอาไว้ใช้เป็นพลังงานให้กับจอแสดงผลและลำโพงนะคะ ที่ต้องเปิดใช้งานตลอดทั้งวันเวลาที่เรือวิ่งด้วยนั่นเองค่ะ ค่ะ โดยสรุปนะคะ ประโยชน์ของผลงานนี้ที่พวกเราได้จัดทำขึ้นมาหนึ่งเลยก็คือ ให้ทุกคนสามารถเดินทางด้วยเรือข้ามฟากได้อย่างสะดวกและปลอดภัยนั่นเองค่ะ สอง เป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจทางอ้อมนะคะ เพราะว่าการที่เรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและใส่ใจกับประชาชนทุกกลุ่ม ก็จะทำให้นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเล็งเห็น แล้วก็เชื่อมั่นไว้ใจที่จะมาลงทุนในประเทศของเรานั่นเองค่ะ สาม นะคะ ช่วยเป็นตัวส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นแรงจูงใจให้ทุกคนสามารถมาขึ้นเรือเที่ยวตามสถานที่ต่างๆของแม่น้ำเจ้าพระยาได้ค่ะ และในอนาคตเราก็จะสามารถพัฒนาไปยังจังหวัดอื่นๆได้ด้วยเช่นกันค่ะ ให้กลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่นั่นเอง และสุดท้ายนะคะ ช่วยส่งเสริมความเท่าเทียมให้กับบุคคลทุกสถานภาพ ให้เขาสามารถใช้ชีวิตในการเดินทางได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ